อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทีมทุกคนที่ร่วมสร้างทีมด้วยกันนะครับ
ไม่เลยเป็นแบบนี้เลยครับ หนึ่งสองสาม
ฝากทักโซเซลด้วยนะครับ